สวัสดีครับผมสายตีมิวสิคครับอยู่กับวินเทจกันต่อนะ อยากลงวินเทจให้มากแต่ ไม่ว่างเลยนะครับผมช่วงนี้พาเด็กๆออกไปเที่ยวบ่อย มาเดี๋ยววันนี้แหละทยอยลงให้ ประเดิมสวยๆเลย MV 701 Japan นะครับผมตัวนี้เป็น Topsolid สภาพดีมากนะครับผมตัวนี้สภาพสวยเลยแกะออกมาเมื่อคืนตัวนี้อย่างชอบเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Topsolid นะครับผมเป็นรุ่นที่ผลิตที่ญี่ปุ่นส่งขายที่เยอรมันนะครับผม สวยแถวๆบ้านเราสภาพสวยๆไม่ค่อยมีนะรุ่นนี้ <laughs> ผมเจอมาหลายเจ้าแล้ว ล่าสุดลูกค้าซื้อมาจากที่ไหนไม่รู้โอ้ยสภาพเละมากคือเล่นมือสองอ่ะ แพงนิดแพงหน่อยเราซื้อไปเถอะพยายามเน้นสภาพนิดนึงนะครับผมบางทีกีตาร์พวกนี้สภาพดีๆสวยๆแบบนี้เราเล่นเบื่อๆเราก็ยังขายได้ราคานี้เพราะว่ามือหนึ่งมันไม่มีจำหน่ายแล้วแต่ถ้าเป็นสภาพเละๆอ่ะบางทีราคามันตกเยอะนะเวลาเราไปขายให้ โพสต์ขายหรือขายให้พ่อค้าราคาตกเยอะมากแต่ถ้าสภาพแบบนี้ขายไปเถอะถ้าเราไม่รีบแบบ ใครๆก็ซื้อนะครับผมโอเคขอคุยขอเล่นต่อ ตัวนี้ผมไม่เปลี่ยนสายให้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแถมสายไปให้ชุดหนึ่งเพราะว่าสายตัวนี้มันก็ยังใช้งานได้อยู่มันยังดีอยู่ผมเชื่อว่าสายที่มันติดมาจากญี่ปุ่นนะน่าจะดีกว่าสายที่ผมเปลี่ยนให้นะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวผมก็จะแถมสายให้ไปด้วยชุดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังดู Solid นะครับผมตัวนี้ใครที่กำลังมองหา Topsolid ตัวนี้น่าเล่นมาก เสียงดีเลยตัวนี้ ประมาณนี้ ลองฟังเสียงดูเสียงดีมาก ต้องสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ Morris ไม่ผิดหวังหรอกเล่นไปเถอะนะครับผม มา <coughs> ผมขออนุญาตไม่เล่นเยอะนะเพราะ <laughs> นิ้วกำลังจะหาย เดี๋ยวไล่ให้ดูสภาพเลย ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยนะครับผมตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีตำหนิริ้วรอยตรงไหนที่ผมไม่เห็นลูกค้าก็สังเกตเอาในคลิปไปด้วยแล้วกันแต่จะพยายามชี้ทุกจุดนะครับผมเราขายของเราไม่ปิดกันนะครับผมตรงไปตรงมานะครับ ไม่งั้นไม่ขายกีตาร์อยู่แบบนี้มา10 กว่าปีแล้ว <laughs> โอเคมาผมไล่ตั้งแต่หัวเลย ตามนี้เลยหัวสวยครับผม ซีรีส์แวนการ์ดนะครับผมตรงนี้ติดอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะเนี่ยเพิ่งมายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ <laughs> เห็นสภาพมันสวยก็เลยไม่ทำให้ดีกว่านะครับ ลูกบิดเดิมๆของมันเลยตรงขอบๆพวกนี้จะไม่มีเลยอันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้อันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะดูไปด้วยแล้วกันก็ประมาณนี้ธรรมชาตินะครับผมอย่าไปซีเรียสมัน โอเคคอสวยเลยนะครับตามนี้เลยคอสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยขอบเป็นไม้มะฮอกนะครับผม back and side จะเป็นมะฮอกกานี สวย แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับผมตัวนี้อ่ะผมไล่ให้ดูเลย เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรง pickguard แค่นั้นแหละอันนี้ขาวๆจุดอะไรเอ่ย อ๋อไม่เกี่ยว อ่ะ สวยครับตัวนี้สภาพดีมากพวกนี้มันจะเป็นคราบที่ผมยังไม่ได้ขัดเดี๋ยวผมขัดให้ นี่หน้าไม้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมตัวนี้เป็น Topsolid นะครับผมโอเคไม่อธิบายมากนะครับผมก็คือสภาพนางฟ้าเลยตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับก็ส่งขายที่เยอรมันเป็นหลักเลยนะครับ MV 701 Japan ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,700 นะครับผมท่านใดพร้อมปิดทักแชทปิดส่วนตัวได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์ไลน์รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ชัดเจนนะครับผมเบอร์โทรก็มีโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ค่าจะส่งแบบโอนเต็มเหมือนเดิมโอนเต็ม180เก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมสนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผม MV 701 Japan สวยๆนะครับ ผมชอบเสียงมันมากเลยกีตาร์ Morris เสียงมันไม่ใสโดดจนเกินไป มันมีความดุดันในตัว โอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ